สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้ที่บ้านแมงกะบี้ก็ มืดแล้วนะครับทุกคน เอาละครับ ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปซื้อ อาหารเม็ดให้กับเจ้ามอมนะครับ ซื้ออาหารเม็ดซื้อ อาหารเปียก นะครับ ให้ เจ้ามอมได้กิน นะครับ ทุกคน ก็โอเคครับทุกคน โน่นเจ้ามอมก็เล่นกับมอมตัวเมีย โน่นนะครับ ตอนนี้ไฟโซลาร์เซลล์ก็เสร็จติดแล้วนะทุกคนนะ อีกดวงหนึ่งเดี๋ยวจะใช้รีโมทเปิดนะครับ ดวงนี้ติดละ มี ดวงกลางนะครับ ยังไม่ติด เดี๋ยวแมงกะบี้ไปเอารีโมทมาเปิดนะครับ เอาแย่งกัน ครับตอนนี้เราก็ได้รีโมทมาแล้วนะครับ บางทีมันไม่ติดเราต้องใช้รีโมทกดนะครับ โอเค อ่ะตอนนี้ก็ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ติดหมดแล้วครับทุกคน มันจะมีทั้งหมด3ดวงนะครับ จะได้ส่องแสงสว่างยามค่ำคืนนะครับทุกคน
เธอ เรื่องจริงหรือว่า ฝัน เธอเป็นใคร ทำใจฉันเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใด ไม่เห็นดวงดาว เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงพลากระพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ขอยังกันเดือนดาวจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟัง ว่ามันมากเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พาเรา ให้จากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว วอนแสงตะวัน ขอยังกันเดือนดาวจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอเธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเราให้จากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว ไม่รู้จะถึงวันใด จะคิดถึงกันบ้างไหม แต่ทำยังไง ถึงคิดถึงเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เธอเรื่องจริงหรือว่า ฝัน เธอเป็นใคร ทำใจฉ เหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใด ไม่เห็นดวงดาว เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเพลอกระพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ขอยังเห็นเดือนดาวจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ ได้ หรือยังฝันเสียไป ว่ามันมากเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเราให้จากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว
ครับตอนนี้แมงกาบี้ก็มาถึง เซเว่นแล้วก็บิ๊กซีมินิที่ ลานกระบือนะครับ ตรงนี้เป็นสาขาตรง หน้าโรงพยาบาลนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับทุกคน นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปซื้อของกัน เขามีตะกร้าไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นอาหารเปียกเจ้ามอม <laughs> นั่นผมบอกแล้ว แม่ง เหลือซองเดียว นี่ครับ ซองเดียวครับ อันนี้แพงครับ อันนี้ลูกสุนัข24 บาท อันนี้16 บาท เนี่ย เห็นไหมได้ซองเดียว แปลกเหมือนกัน แล้วก็อาหารเม็ด สุนัขโตทุกสายพันธุ์ อันนี้ผมซื้ออันนี้ไปแล้วเนี่ย นะครับ รสเนื้ออบ อันนี้หมาทั่วๆไปครับก็คือใช้ตัวนี้นะครับทุกคน ก็เอาอันนี้แหละ ว้าบ อึ๊บ อ้าว เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปล้างจานดีกว่า โอเคมีสกอตไบรท์แล้วก็มีน้ำยา อันนี้ซื้อไว้ต่างหากนะครับของแม่ก็มีอยู่นะครับ มันน่าจะอยู่ตรง ฝั่งโน้นนะครับ ยังไม่มีนะครับ ง่ายๆสาหร่ายของเรานะครับสาหร่าย เท่าไหร่25โอเคตัวนี้มา นี่เจอแล้ว สไลด์ ขวดเล็กนะครับ อันนี้อะไร โอ้ จะมองมันฟันไม่ค่อยมีครับมันต้อง สุนัขแบบรุ่นๆหน่อยนะครับ มีของแมว นี่อะไร โหแพงเหมือนกันนะ74นะ มุมนี้จะเป็นของแมวนะฮะ แมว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 นะครับผมยังไม่มีแมว นะครับจริงๆอยากเลี้ยงแมวไหมก็อยากครับแต่มันยังไม่เจอแมว นะครับ ดวงมันยังไม่เจอแมว ถ้าดวงเจอแมวเนี่ยนะครับแน่นอนได้เลี้ยงแมวแน่นอนแต่มันยังไม่เจอครับ แต่ก่อนผมเลี้ยงแมวนะครับ โอเคอันนี้ผมก็จะซื้อไข่ไปต้มกินนะครับ ไข่เบอร์อะไร6 ฟองอันนี้ไข่เบอร์4วันนี้กล่องไม่แน่นเกือบไปแล้วนะครับกล่องไม่แน่นนะครับ กล่องไม่แน่นมัน จะร่วงง่ายนะครับต้องระวัง นะครับ อันนี้ไข่ไก่เบอร์1โอเคลูกใหญ่หน่อย นะครับ โอเค ก็เอาไป2อันนะครับทุกคนค่อยๆกินครับ กินเวลา2นะครับ เช้า1กลางวัน1ไข่ก็จะกินไม่เกิน2ลูกนะครับ พวกปลาเส้นผมก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าซื้อบ่อยก็เปลืองเงินนะครับ ซื้อไปบ้าง อันไหนคืออาหารหลักนะครับไอ้นี่ครับอาหารหลัก มันก็คือถั่วตัวนี้ ได้แค่4ซองทั้งหมดแล้ว ถั่วอย่างอื่นก็กินได้ครับแต่มัน ถูกปากบ้างไม่ถูกบ้างนะครับทุกคน ก็พอกินได้อะ เดี๋ยวนะถั่วลิสงอันนั้นมัน รู้สึกว่ามันจะไม่มีละ นะครับ นะก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มีนะทุกคนเนาะ เอาที่มี
แวะช้อปปิ้งซีมินิทุกวัน
เดี๋ยวเอาน้ำปลาแท้ไปขวดหนึ่งนะครับเอาไว้หยอกกินนะครับ ผมก็กินไม่ค่อยเยอะหรอกน้ำปลาแท้น่ะ เพราะไม่ใช่คนกินเค็มอยู่แล้วเนาะแต่ก็ มันก็ต้องมีติดไว้บ้างนะทุกคนนะ ครับก็ต้องแบบมีติดไว้บ้างนะครับ ตึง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  เอาหอยนางรมไป นะครับหอยนางรม เอาติดไว้ครับ แล้วน้ำมันเนี่ยคือเราไม่กินอยู่แล้วนะครับนานๆเราจะได้กินแต่ไม่อยากกินบ่อย นะครับกินบ่อยไม่ดี เดี๋ยวเอา ไก่นะทุกคนนะ นี่ อันนี้น่องไก่นะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเจ้ามอมจะได้กินนะครับ อันนี้ผมจะเอาน่องไก่นะครับไปต้ม นะฮะต้ม ส่วนผมก็กินนี่ครับ อกไก่อ๋อสันในไก่โอเคได้สันในไก่ มาแค่นี้ก็ได้เยอะแล้ว นะครับ ผัก เอาอะไรดีเนาะผัก อันนี้อะไร ปลามะม่วงน้ำปลาหวาน มันอร่อยอยู่มั้งแต่ว่าเสียว <laughs> เมื่อคืนยังจุดๆเลยครับกินมะม่วงเข้าไป อ่ะไม่เป็นไร นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไป คิดเงินกันนะครับทุกคน
เธอเรื่องจริงหรือว่า ฝัน เธอเป็นใคร ทำไมฉันเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใด ไม่เห็นดวงดาว เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเพลอกระพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ขอยามพันเดือนดาวจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยิน หรือยังฟังเสียไป ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า และภาพเรา ให้จากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว อยากจะบอกว่า รักเธอ เธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟัง ว่ามากมายเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเรา ให้จากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว ไม่รู้ถึงวันใด จะคิดถึงกันบ้างไหม แต่ทำยังไง ถึงคิดถึงเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เธอ เรื่องจริงหรือว่า ฝัน เธอเป็นใคร ทำใจ ฉันเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใด ไม่เห็นดวงดาว เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเพลอกระพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ขอยังเห็นเดือนดาว จากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยินหรือยังฟังเสียไป ว่ามันมากเท่าไร ต่อไปวันที่ฟ้า พา ให้จากกันไกลแสนไกล กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว
ครับทุกคนครับเราก็จะให้อาหารเปียกเจ้ามอมนะครับ มอมมาแล้วมอม มอม มอมไปไหนแล้ว มอมมาแล้ว เดี๋ยวดิ ค่อยบีบ ค่อยๆกิน เดี๋ยวดิ เจ้ามอมนี่หิวจัดเลยเนี่ยเดี๋ยว ค่อยๆกิน เออ ถ้าเป็นหมาตัวอื่นมันจะงับมือนะ FC นะเพราะว่ามันหิวจัดจะต้องระวัง แต่เจ้ามอมมันกินช้า ก็มีทั้งเปียกมีทั้งอาหารเม็ด นะครับ ไอเนี่ยมันซองละ16 บาทนะครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าผมไปได้แค่ซองเดียว เคยได้ไม่เกิน3 ซองนะครับไม่รู้ใครซื้อไปหน้าก่อนหน้านะครับ ไอเนี่ยมันมีขายเป็นซองอย่างนี้นะครับเป็นแพ็คเป็นโหลไม่มี แล้วก็มีซองใหญ่ๆไปเลยครับราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะมอมใจเย็น เดี๋ยวให้เจ้ามอมกิน อันนี้เสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะเทอาหารเม็ดให้นะครับ นี่เราก็ให้กินพอประมาณนะครับ ไม่ได้ให้กินเยอะ เจ้ามอมก็ได้กินอาหารเม็ดแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้กินเปียกนะครับ แต่กลางคืนก็ยุงเยอะหน่อย นี่นะครับ เจ้ามอมก็ได้กินทั้งสองอย่างนะครับ แต่จริงๆผมก็มีน่องไก่ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องต้มก่อนนะครับทุกคน ต้มก่อน ยุงมันเยอะทุกคน บ้านผมยุงเยอะนะครับ นี่ เราได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องด้วย เอาแล้ว จิ้งหรีดเริ่มมีแล้วครับ ครับ ก็ยังไงก็ FC ก็รับชมคลิป แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ ให้ช่องแมงกะบี้มีรายได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ